ซึ่งว่ามื้อนี้แม่นมีพิธีเถราภิเษกพระอาจารย์ใหญ่ปานสุพันโท ซึ่งว่าเพิ่นเป็นประธานอพสแขวง savannakhet ของพวกเรา
มีความสุดท้ายเราจะเป็น หรือว่า
บุญกุศลที่เราจะได้จากการได้ยกย่องพระเถระผู้ทรงคุณน่าจะเฮ็ดให้เรามีชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีอาชีพการงานก้าวหน้าเจริญในธุรกิจการงานปราศจากปัญหาอุปสรรค อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนาะจากลักษณะของน้ำหดนะมีทั้งความเย็นความใส ใสสะอาดล้างและก็หอม
นะนี่เด้อไผมีกระเป๋ามีแพเบี่ยงก็สามารถเอามาวางให้เพิ่นเหยียบให้ได้ ขอบุญขอคุณนำเพิ่น สวัสดีพี่น้องปองปูสายบุญบ่สุขุสุคนเด้อมื้อนี้พบกับ pj ZaiAiw อยู่ที่วัดโพนสว่างใต้นครไกรสอน savannakhet ซึ่งว่ามื้อนี้แม่นมีพิธีเถราภิเษกพระอาจารย์ใหญ่ปานสุพันโท ซึ่งว่าเพิ่นเป็นประธานอพสแขวง savannakhet ของพวกเราซึ่งว่างานก็เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเติบแล้วแหละพี่น้องและก็ตอนนี้แม่นกำลังมีพิธีเถราภิเษกไปพี่น้องเนาะ
สอบ อ่าญาติโยมหลายคนครับ
ZaiAiw จะพาพี่น้องเฮานั้นไปเบิ่งบรรยากาศและก็เอาบุญนำกันเนาะ
ทดสอบ อ่าสาธุ
บุญกุศลที่เราจะได้จากการได้ยกย่องพระเถระผู้ทรงคุณน่าจะเฮ็ดให้เรามีชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีอาชีพการงานก้าวหน้าเจริญในธุรกิจการงานปราศจากปัญหาอุปสรรค อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนาะจากลักษณะของน้ำหดนะมีทั้งความเย็นความใส ใสสะอาดล้างและก็หอมเนาะเฮ็ดให้กิจการ ที่เรากำลังดำเนินอยู่ครอบครัวที่เรากำลังเป็นอยู่
เริ่มหนาวแล้ว
ให้มีแต่ความสุขเย็นอย่าได้มีความระคายร้อนเนาะให้มีแต่สิ่งที่เอิ้นว่าผาสุกมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดอะไรก็มีแต่ความใสสะอาดเนาะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่จะได้รับจากอานิสงส์ที่บูชาคุณครูบาอาจารย์ท่านเนาะ สำหรับผู้ใดที่ เหมือนจะได้เนาะยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งใหญ่ๆแต่ก็บ่ได้ญาติโยมทั้งหลายเราต้องมาเสริมบุญบารมีในด้านนี้เด้อ มาหดสงครูบาอาจารย์มาบูชาครูบาอาจารย์
ก็สำหรับญาติโยมเข้าสู่แถวเนาะเตรียมแห่เป็นเป็นคณะเนาะเพราะว่ามื้อนี้ เป็นงานใหญ่ประจำแขวง เปิดซาวดนตรีเบาๆเด้อผู้ใดคุมเครื่องเสียงเนาะเนี่ย เปิดซาวดนตรีเบาๆ เสียงพิณก็ได้ต้องแน่งต้องแน่งเนาะ อ่าก็สำหรับญาติโยมฮักษาแถวเด้อเนี่ย ตอนนี้ญาติโยมเฮากำลัง เข้าแถวเนาะเข้าแถวเพื่อจะได้ เป็น ขบวนสวยสดงดงาม มีขบวนกองตุ่มกองหาม แห่พดมื้อนี้เนาะหรือว่าเถราภิเษก ของแต่เฮาแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้ออีกมื้อหนึ่ง แต่เป็นบุญกุศลของชาว savannakhet ของแต่เฮาเนาะ savannakhet ของเฮาได้ มีโอกาสสงฆ์หรือว่าเถราภิเษกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในการ เถราภิเษกครูบาอาจารย์นี้ เฮากับ ประเพณีของพี่น้อง ล้านช้างและก็ล้านนาเนาะ ก็คือเจตนาหรือว่าจุดประสงค์ของการ เถราภิเษกฮดสงฆ์นั้นก็คือเพื่อยกย่องหรือว่าเชิดชูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้มี คุณูปการมีความ สามารถในการปกครองนี้ นับตั้งแต่แต่ก่อนเนี่ยการงดสงฆ์น่ะ ถ้าพระสงฆ์องค์เจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ได้ เฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งสำเร็จก็สามารถ เอิ้นว่าเถราภิเษกได้อย่าง พระสงฆ์องค์เจ้า ประเพณีนาบุญอีกอย่างหนึ่งไว้พี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย ผู้ใดตั้งตั้งไว้ก็เอาตั้งออกไปทางเด้อคุณแม่เด้อ ผู้ใดสร้างภาพก็ต้องขยับทางให้เด้อออกขบวนเอาใหญ่เด้ต้องยับเสลียงเสลียงออกมา ยับเสลียงออกมาให้แน่ถอยถอยออกมาแน่ขบวนมันหลาย ผู้ใดใส่ตังอยู่ก็เอาตังขยับมาทางเนาะ ว่าเราจะได้ เปิดทางเนาะให้กว้างขึ้นแต่ว่าญาติโยมก็หลายหลายมาเนี่ยเนาะหลายหลายแต่ว่าเป็นบุญของได้เฮาแท้ๆมาเนี่ย ฝนก็เริ่มเริ่มยิบยับยิบยับแล้วล่ะเนาะ เริ่มยิบยับลงมาแต่ว่าด้วยสายทานศรัทธาความมุ่งมั่น แล้วเฮาก็จะ บ่ท้อถอยต่อบุญญาบารมีที่เฮามุ่งเน้นมุ่งสร้างมาแล้ว หลายครอบครัวก็ ตั้งไว้หลายปีแล้วว่าสิสงฆ์พระเดชพระคุณยาทานใหญ่ปานสุภัทโทแต่เนื่องด้วย พยาธิระบาดโควิด สิบเก้า นี้ เฮ็ดให้เรา ได้หยุดการ เฮ็ดบุญ หลายคนหลายท่านปีนี้พอโควิดบางๆลงมาแน่จังหน่อย เพิ่นก็พากันเฮ็ดบุญญาติโยม ครูบาอาจารย์แต่ละท้องถิ่น ก็พากันเร่งในการสร้างน้ำทำบุญ ว่า ช่วงหลังๆนี่ก็รุ่นระหว่างเดลต้ากับโอไมครอนนี่ใครสิมาแห้งกว่าแต่ว่าสายบุญเนาะมาแห้งกว่าญาติโยม ผู้ใดยังบ่ไหวก็อ ออกจากแถวไปนั่งได้เลยเนาะบางคนปัจจุบันโอ้ยบ่ฮอกบ่ได้แล้วบ่ได้เป็นลมไปบ่แห้งเอาบ่เข้าถ่ายเนาะ ก็แล้วแต่ว่า เอาบ่ครบ บทสงด้วยจอกหรือโอเนาะ
ฟ้อนกองอีตุ้ม
เอากันสัก
ม่วนสุดเลยพี่น้องทำนองนี้
เที่ยวนี้คือเที่ยวอ่า รอบสุดท้ายเนาะจะ ไปดู หรือว่า ขึ้นเสลียงองค์ธรรมิตก็มีประเดชพระคุณยฐานใหญ่นิรัญญา เจ้าคณะเมืองเมืองพระลานไชยองค์ที่สองประเดชพระคุณยฐานใหญ่มหายฐานใหญ่สมบูรณ์สิริปัญโยกรรมการศูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งสปปลาวและเป็นประธานที่ปรึกษาองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวแขวง savannakhet องค์สุดท้ายองค์ที่สามก็คือพระเดชพระคุณ อาจารย์ปาน ปัจจุบัน
เทียนงาเทียนคิง
โอ้เทียนงาเทียนคิง
การสำหรับ ตอนนี้ครูบาอาจารย์เนาะขอหน่อย ขยับเข้ามาทางโฮงหดสงเด้อกันหน่อยเด้อ ครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่เฮาช่วยส่วนครูบาอาจารย์เฮาขยับเข้ามาทางโฮงหดเขาหน่อย อ่าเพราะว่าคันยืนอยู่ในญาติโยมเขาเกรงใจนะเขาบ่กล้าขึ้นโฮงหดเนาะกันหน่อยเนาะ มาหดอยู่ในโฮงเด้อกันหน่อยเด้ออย่าคู่ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ไสยันโตโพธิยามุเลสังกายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยโสสยมังคะเลอปาลาสิตาปันนังเกสิเสปะตาวิภุคะเลอภิเกสัพพะพุทธานาหังคปโตปโมทันติสุนาคตังสุมังคลังสุปัพพสังสุโหติตังสุขโนสุโม ยาสุนิตังภมมาจเวสุปทาคินังกายกมังวาจากมังปทาคินังปทาคินังมโนกมังปณิ ปทาคินาปทาคินานิกัตตวานะ
เจนะโสติเทวันตุสัพพทาปกินาเปจาปทาทินันนปิมเหตินัง กิเลสาวะปตานุปนิธรรมตังเอเต ปัจเจนะโสติเทวันตุสัพพทานะโมเมสัพพพุทธานังอุปาทานังมเหสีนังคณังกโร
โต
ในวันนี้แสดงถึงความปลื้มปิติยินดีเนาะ ถึงการได้สรรเสริญบูชาคุณงามความดีของญาทาน แต่ว่าให้ญาทานได้เป็นห่มโพห่มไส้ใบหนาห่มเย็น
อ่าโล เอาเจ้าศรัทธากองบุญเนาะจะได้ทงยามกับอันน่ะไม่ไม่คนไม่คนเท่าเนาะเอามาให้เด้อเอาไม่ก็
ตัวของพระเดชพระคุณยาทานผู้ขึ้นซึ่งว่าเป็นปูชนียบุคคลของชาวแขวง savannakhet ตลอดถึงคณะสงฆ์ savannakhet เราได้อภิเษกแต่งตั้งเลื่อนมายกย่องสรรเสริญบูชาคุณงามความดีตามหลักพระพุทธศาสนา นิคันเหนิคันหาระหังปะคันเห
อีกจักหน่อยแม่นจะได้มีพิธีใส่บาตรสวรรค์ แล้วก็ตอนนี้เนาะออกตนญาติโยมพี่น้องปองปูที่ว่ามาเฮ็ดบุญนั่นน่ะ
แถว
ก็จะเกียมเครื่อง ซึ่งว่าเกี่ยวกับการใส่บาตรสวรรค์หั้นเนาะแม่นจะบ่ได้ใส่ข้าว จะมีแต่ดอกไม้แล้วก็ปัจจัย ซึ่งว่าจะป้อนใส่ถุงใส่ย่าม เพราะว่าพิธีเถราภิเษกเนาะแม่นกำลังจะใกล้แล้วแล้ว มานี่เด้อไผมีกระเป๋ามีแพเบี่ยงก็สามารถเอามาวางให้เพิ่นเหยียบให้ได้ ขอบุญขอคุณนำเพิ่น
ไปไปบางบอนไม่ออกใส่บาตรนี่ไปไกลไม่ออกไปหักไปนิมนต์เลยแต่กุญแจรถอยู่นำพระอาจารย์โอเดรถเว็บบ่ฮู้ว่ามาเอาเลยหรือยังเนาะ
ตอนนี้แม่นพิธีใส่บาตรสวรรค์หรือว่าบางพื้นที่เนาะก็เอิ้นว่าใส่บาตรเทโว
ไปใส่มาใส่เพราะว่างานใหญ่ๆนี่ อาตมา อาจจะเห็นประกาศเรื่อยบางคนลืมฮอดกระเป๋าแมว
ซึ่งว่าเพิ่นจะใส่แต่ปัจจัยแล้วก็ดอกไม้ จะบ่ได้ใส่อาหารการกิน
งานหดสงพระเดชพระคุณพ่อท่านใหญ่สมบูรณ์วางแล้วนี่ไม่ออกลืมกระเป๋ากระเป๋าหน่วยบักใหญ่นี่ยังลืมกระเป๋าพายนี่ประกาศหาเจ้าของก็บ่เห็นบ่ฮู้มาเอาเลยหรือยังแต่ว่านั่นแหละให้มีสติแต่บ่อยากกลับไปกลับมาเสียเวลาผู้เก็บได้คงก็จะบ่มีปัญหาถ้าตกอยู่ในมือโจรเนี่ยอาจจะแล้วเนาะเพราะฉะนั้นให้มีสตินำกันแต่บางคนบอกว่าโอ้ยมาเฮ็ดบุญสิได้บาปบ่เนาะขน่อยก็ได้ว่าบ่ได้เด้อันนี้เฮ็ดบุญก็ได้บุญเนาะส่วนเรื่องหายก็ส่วนสติเจ้าของ
แม่ออกพ่อย่าอ้าย
ไม่ลอยก็ไม่ดีอยู่อย่างนี้นะไม่ลอยไปลอยไปเรื่อยๆแต่ว่า
มหาขาว รู้สึกว่าสิพ้อกันหลายหลายงาน
วันนี้เป็นพระมหาเถระทั้งหลายที่ได้เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมแมวทั้งหลายได้ทำบุญขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกบุญใหญ่บุญหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในแขวง savannakhet เราเริ่มไม่ออกบอกเด้อคือบุญไปฮับต้อนรับกระดูกหรือว่าอัฐิธาตุกระดูกของพระเดชพระคุณพระยอดแก้วมหาวรดวงบุญหรือว่าภาษาบ้านเราว่ากระดูกพระธาตุใหญ่มหาวรดวงบุญลงมาประดิษฐานอยู่ savannakhet เนาะผู้ใดอยากไปก็ไปได้ไปร่วมขบวนเนาะวันที่ วันที่หกเวลาสามโมงเช้าล้อรถหมุนเนาะ อ่าขบวนจะตั้งอยู่จากวัดใหญ่ชัยภูมิ
สำหรับญาติโยมเฮาเนาะ
อันอนุญาตเด้อขน่อยเด้อขอโทษขออภัยนำครูบาอาจารย์พระอาจารย์เทเด้อขน่อยเด้อตอนนี้ อันนั้นไม่หามขน่อยจะได้ไม่หามขน่อยว่า อ่าเพิ่นว่าต้องการไม่หามเด้อขน่อยประชาสัมพันธ์ถึงวัด
แสดงความมุทิตาสักการะ
โจน้อย
แล้วจะแห่ลงมาญาติโยมแห่จังไดวะสัน วันที่เจ็ดเนี่ยแห่ลงมาจุดหนึ่งบัดเมืองไซบุรีเนาะอยู่พี่น้องอยู่เมืองไซบุรีก็ไปต้อนรับอยู่ที่ห้องว่าการปกครองเมือง
เป็นบ่อนที่ว่าพระอาจารย์ใหญ่ปานสุพันโทเพิ่นนั่ง แล้วก็ มีพิธีเถราภิเษกอยู่ที่นี่แล้วแล้วก็จะมีดอกไม้
ไซบุรี แล้วก็ แต่แห่ขบวนรถเนาะเข้ามาทางเซโน
โดยค่ะน้อย
แห่อธิธาตุกระดูกของพระเดชพระคุณพระธาตุใหญ่มหาพรดำรงบุญวันที่ เจ็ดเนาะแล้วก็จะแห่มาอีกจากเซโน
นี่ได้แล้ว
อยู่ อนุสาวรีย์พ่อเฒ่าใหญ่หนูฮักภูมิสวรรค์เนาะ
นี่ได้แล้ว นี่ได้แล้วพี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อเนาะว่า pj ZaiAiw นั่นจะพาไปเฮ็ดบุญ จะพาไปเฮ็ดกินเนาะหรือว่าจะพาไปเลาะไปเที่ยวทางใด ขอบใจหลายๆเด้อที่เบิ่งนำกันเนาะแล้วก็ไผที่ว่าร่วมกดไลค์กดแชร์เนาะร่วมยินดีกับการเฮ็ดบุญในครั้งนี้ ก็ขอให้ได้อานิสงส์ผลบุญนำกันหลายๆเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า